สวัสดีครับ checkraka.com วันนี้อากาศร้อนมาก เราพาเจ้า Subaru XV เนี่ยมาลุยบรรยากาศใกล้เคียงป่าที่เขาหล่นผจญภัยนะครับนครนายก ก็หลังจากที่ทดสอบการขับขึ้นลงเขาอะไรต่างๆ แล้วเนี่ย ถือว่าสนุกมากเหมาะกับขับลักษณะ cross country ได้เลย คือขับแบบว่าลุยในป่าในเขา ทีนี้เรามาดูกันว่า Subaru XV จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง จุดเด่นนะครับอันดับแรกเลยเนี่ย ตัวนี้เป็นรุ่น STi ซึ่งชุดแต่งครบ เพิ่มเติมมาจากรุ่นธรรมดาก็คือมีชุดแต่งสปอยเลอร์รอบคันเลยดีกว่า สปอยเลอร์หลัง แล้วก็ในส่วนของชุดกระจังหน้าโครเมียมนะครับ ก็มาพร้อมไฟที่เป็น LED ซึ่งเป็นไฟ Daylight นะครับส่องสว่างเวลากลางวัน มาดูรอบๆรถกัน ไฟหน้านะครับ ก็เป็น Multi Reflector นะครับ เป็นหลอดฮาโลเจน ถัดมานะครับฟึบโลโก้ที่บังโคลนล้อหน้าจะเป็น STi Performance บ่งบอกเลยว่าเป็นรุ่นพิเศษจริงๆ ครับล้อขอบ 17 จะเป็นลายเดียวกันในทุกรุ่นย่อย 3 รุ่นย่อยเลย เป็นยาง Continental นะครับ ขนาด 225 55 17 ซึ่งนุ่มนวลมาก กระจกข้างพร้อมไฟเลี้ยว LED มีราวหลังคา สามารถไปติด rack เพิ่มเติมได้ ด้านข้างเป็นกาบไปไหมครับ กาบข้างสเกิร์ตข้างจะเป็นสีเงินสลับ รถคันนี้เป็นสีดำนะครับ ก็เลยเห็นชัดเจน โดดเด่นขึ้นเยอะ สปอยเลอร์หลัง พร้อมโลโก้ STi ซึ่งสวยงามมาก ดูโหดขึ้นเยอะเลยนะครับ ทางด้านท้ายไฟจะเป็นทรงเหลี่ยมๆเล็กๆหน่อย แบ่งช่องไฟเป็นไฟเลี้ยว ไฟถอยหลังและไฟเบรก ฝากระโปรงท้ายก็จะมีโลโก้ XV พร้อมตัว STi Performance บ่งบอกในรอบคันเลย และตราสัญลักษณ์ Subaru ตรงกลางพร้อมคำว่า Subaru AWD หรือ All Wheel Drive Symmetrical ซึ่งเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อของ Subaru เอกลักษณ์เฉพาะเลยนะครับ ที่ diffuser ด้านหลังก็จะเป็นสัญลักษณ์ STi ปั๊มเป็นหลุมลึกอยู่ตรงกลางด้วยนะครับ Subaru XV นะครับ รุ่นนี้กุญแจรีโมทหน้าตาเป็นแบบนี้ อยู่กับตัวกุญแจเลยเป็นรีโมท มี 3 ปุ่มคือล็อกปลดล็อกแล้วก็เปิดฝากระโปรงท้าย ก็กดปุ๊บก็จะเปิด ปุ่ม control ทุกอย่างอยู่ตรงนี้ครับคนขับก็จะเป็นกระจกไฟฟ้า central lock แล้วก็ปรับกระจกข้าง พับกระจกข้างมีครบนะครับ ถัดไปก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดระบบควบคุมการทรงตัวหรือควบคุมการลื่นไถลของรถนั่นเอง แล้วก็ปรับตั้งระดับไฟหน้า อันนี้คือปรับความสว่างของไฟบนหน้าปัด เมื่อเข้ามานั่งก็เป็นกุญแจเสียบธรรมดานะครับสตาร์ท พวงมาลัย multifunction นะครับ มีปุ่มทุกปุ่มครบเลย จับกระชับมือมาก ไซส์กำลังเหมาะ ดุจรถสปอร์ต คือ feeling เหมือนรถสปอร์ตมาก พวงมาลัยความอ้วนความหนาของพวงมาลัย แล้วก็วงพวงมาลัยเนี่ยค่อนข้างกระชับมือทีเดียว พร้อมปุ่มเปลี่ยนเกียร์ด้านหลังของพวงมาลัยเป็น paddle shift ต่อมาก็จะเป็นปุ่มฟังก์ชันตรงนี้ ก็เป็น ควบคุมฝั่งนี้เป็นควบคุมเครื่องเสียงทั้งหมดนะครับ เป็นควบคุม volume ควบคุมอะไรต่างๆ ตรงนี้อยู่ตรงนี้หมดรับโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์ ทางฝั่งขวาก็จะเป็น Cruise Control หรือควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับ ส่วนด้านหลังพวงมาลัยก็จะเป็นก้านเปิดไฟ เปิดที่ปัดน้ำฝน เปิดไฟเลี้ยว เหมือนรถทั่วไปเลยนะครับ ไม่แตกต่างอะไรมากมาย เดี๋ยวเรามาดูว่าตอนสตาร์ทจะสวยขนาดไหน แน่สวยงามทีเดียว ภายในมาตรวัดก็จะเป็นทรงกลมสองวงนะครับ ซ้ายขวา ทางซ้ายบอกรอบ ทางขวาบอกความเร็ว เป็นกิโลเมตร ด้านตรงกลางเนี่ยจะเป็นช่อง LCD แบบขาวดำ บอกสถานะของน้ำมัน เชื้อเพลิง บอกระยะทาง แล้วก็เลขระยะทางที่สามารถปรับตั้งได้เป็น2ทริป A และ B นะครับ มาถึงตรงคอนโซลกลางนะครับ จอเป็นจอแบบ LCD ขาวดำ บอกอุณหภูมิภายนอกตอนนี้ 36 องศาร้อนมาก แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ย แล้วก็เป็นเวลานะครับตอนนี้ ปุ่มสำหรับการตั้งเลือกโหมดก็คืออยู่ตรงหน้าปัดมาตรวัดตรงนี้นี่เอง ชุดนี้ก็จะเป็นช่องแอร์ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวฉุกเฉิน ปรับช่องแอร์ได้ วิทยุ ของ Kenwood นะครับ ให้มาครบถ้วนในเรื่องของฟังก์ชันการเชื่อมต่อทุกอย่างครบถ้วนหมดเลย นะครับ มีครบเลยทั้งระบบนำทาง วิทยุเชื่อมต่อโทรศัพท์ iPod USB ดูทีวีได้ด้วย ซึ่งน่าจะต้องซื้อชุดต่อพ่วงนะครับ เพราะว่า ตัวนี้ยังไม่มีนะฮะ เขาอาจยังไม่แถมมาให้นะฮะอันนี้ โอเค กลับไป นอกนั้นก็จะเป็นปุ่มที่ใช้งานตามเมนูที่เขาเขียนไว้แล้วก็ไม่น่าจะต้องดูอะไรมากมาย ไม่ยากเท่าไหร่ ชุด control แอร์จะเป็นระบบ auto นะครับ ปุ่ม auto เป็นแบบปุ่มหมุนคลาสสิกมาก ความเร็วจะเพิ่มลดตามที่เราหมุน ปรับเป็น auto ก็คือไปที่ตำแหน่ง auto แอร์จะทำงานตามอุณหภูมิจริง แต่ถ้าเราต้องการปิดเราก็เลื่อนมาที่ off ได้เลย ก็จะปิดนะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันก็จะเป็นปุ่มปรับระบบการทำงานของช่องแอร์ต่างๆนะฮะอันนี้ปรับอุณหภูมิ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 24 มั้งอันนี้ก็ปรับเป็น 25 ไว้ก่อนแล้วกัน ต่อมาเป็นชุด control เกียร์ก็คือเป็นฐานเกียร์ก็จะมี สีเงินสลับสีดำซึ่งก็ดูหรูหราขึ้น หัวเกียร์ทันสมัยขนาดเล็กๆ ช่องเกียร์ก็จะเป็นมีช่องหลักๆแค่ 4 ช่องก็คือ P R N D ส่วน D เนี่ย เราใช้วิธีการ ผลักมาทาง M เพื่อเป็นเกียร์ manual ได้นะครับ เอาไว้เปลี่ยนเกียร์ที่ paddle shift ที่พวงมาลัยนะครับ ตรงกลางก็เป็นช่องเก็บของช่องวางแก้วน้ำนะฮะ นี่ก็จะเป็นกล่องใส่ของพร้อมปลั๊กเชื่อมต่อกล่องค่อนข้างกว้างและลึกทีเดียว ใส่อะไรได้หลายอย่างนะสำหรับคนที่ชอบเก็บของเยอะๆก็คุ้มทีเดียว และตรงนี้ก็สามารถปิดได้ด้วยช่องเก็บของปืด ทางด้านหน้าก็เรียบง่ายนะครับ สลับด้วยโทนสีเงินนะครับ ในส่วนด้านบนนะครับ ก็มีไฟส่องแผนที่สองข้าง เปิดมาเป็น บังแดดพร้อมกระจกแต่งหน้า แต่ไม่มีไฟเพราะว่ามีไฟตรงนี้แทน แล้วก็กระจกเป็นกระจกปรับหลบแสงได้เหมือนรถทั่วไปที่เป็นก้านโยกนะครับที่จับเหนือศีรษะมีทั้งหมด 4 จุดด้วยกัน เพราะว่าสไตล์รถ สไตล์รถ crossover ก็เลยมีตรงนี้ให้ ตรงกลางก็เป็นไฟส่วนกลางนะครับ เปิดได้ปิดได้ทั่วไป โอเค ที่นั่งด้านหลังนะครับ ตอนแรกก็คิดว่าจะแคบเหมือนที่หลาย ๆ กระแสพูดกัน แต่ผมมีความรู้สึกว่ามันก็เหมือน รถไซส์ B segment ทั่วไปนี่แหละครับ มันก็ไม่ได้แคบ แต่ก็ไม่ได้กว้าง ไม่ได้สูงโปร่งนัก เพราะด้วยหลังคาเนี่ยมันไม่ได้เป็นหลังคาที่แบบทรง MPV เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้โปร่งมาก แต่ไม่ได้แคบและไม่ได้ให้ความอึดอัดเลย ก็นั่งสบายพอดีพอดีอยู่นะครับ อันนี้คือเบาะที่ผมเลื่อนไว้ตอนที่นั่ง เดี๋ยวจะลองขยับไปดูว่าแคบไหม นี่นะครับก็ยังโอเคอยู่ ก็ไม่ได้รู้สึกจะแคบไปกว่ารถไซส์อื่นๆ สักเท่าไหร่เลยนะครับนี่ลองปิดประตูดูก็ได้ ส่วนภายในที่มีความอำนวยความสะดวกในส่วนที่นั่งด้านหลังก็จะมีจอเนี่ยครับสังเกตจะมีอันนี้ผมเปิดกล้องเล่นไว้ ถ่ายรูปตัวเองได้ด้วย ใครมีลูกมีหลานนั่งข้างหลังนะครับ มันจะมีกล้องถ่ายรูป นี่มีวิดีโอ มีเพลง ฟังเพลงแกลเลอรี่ เป็น Android ย่อมๆหนึ่งเครื่องเลยนะครับในนี้ ส่วน ฝั่งด้านนี้จะเป็นตัวที่เชื่อมต่อกับตัวนี้ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัว main หลัก ตัวนี้ต้องเปิด ตัวนี้ถึงจะเปิดได้นะครับ ต่อไปนะครับ ตัวเบาะนะครับ ก็พับได้ แยก 60 40 นะครับ ไอ้นี่เกะกะใช่ไหม เวลาเราพับเบาะ ถอยไปทางขวานะครับ เรียบร้อยกว้างขวางนะครับ 1 2 3 คนที่ รู้จัก Subaru จะรู้ว่าการที่เขาทำรถออกมาเนี่ยเขาจะเน้นสมรรถนะเน้นความแบบว่าเร้าใจความสปอร์ต อารมณ์ดิบๆดิบๆในที่นี้หมายถึงว่า ไม่เน้นเรื่องอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมากนักไม่เน้นเรื่องการอุปกรณ์ในการช่วยการควบคุมรถยนต์มากนักเพราะว่าจะเสียความรู้สึกด้านความสปอร์ตไป แต่ว่าอย่างตัว XV ตัวนี้เนี่ยก็เริ่มมีระบบอำนวยความสะดวกมาให้ใช้เพิ่มขึ้นนอกเหนือจาก ยุคที่เขายังทำรุ่นดิบๆสมัยก่อนนะครับอย่างเช่นระบบควบคุมการทรงตัว ระบบ ขับเคลื่อนสี่ล้อที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อที่ กระจายแรงทั้งสี่ล้อเท่าๆกัน ในส่วนของเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ลูกสูบนอน Boxer นะครับแบบ4สูบนะครับ overhead camshaft ก็16 วาล์วมีวาล์วแปรผันทั้ง2ฝั่งทั้งไอดีเสีย แรงม้านี่คือ150แรงม้านะครับที่ประมาณ 6,200 รอบต่อนาทีแรงบิดประมาณ196 นิวตันเมตรที่ประมาณ 4,200 รอบต่อนาทีระบบเกียร์เป็น CVT นะครับเป็น CVT รุ่นที่เขาเน้นว่าตัวสายพานเนี่ยเป็นโซ่จะส่งกำลังถ่ายทอดได้ดีไม่มีการยืดหยุ่นของตัวสายพานให้เรารู้สึกได้เลยเวลาออกตัวทางชันเนี่ยก็จะค่อนข้างกระชับ เร่งเนี่ยค่อนข้างจะไม่มีอาการย้วยให้เห็นก็คือเร่งปุ๊บเนี่ยมันจะจับทันทีเลยเพราะฉะนั้น ตัวสายพาน CVT ของ Subaru เนี่ยเขาเน้นมากว่าเป็นสายพานที่แข็งแรงในส่วนของช่วงล่าง ก็ระบบพวงมาลัยเนี่ยอาการจะมีความหนักๆนิดนึงเพราะว่าจะใช้ระบบไฮดรอลิกอยู่ให้การเกาะถนนสูง เนื่องจากระบบพวงมาลัยไฮดรอลิกเนี่ยมันจะค่อนข้างแม่นยำกว่าเพราะว่าการถ่ายน้ำหนักจากล้อสู่ตัวพวงมาลัยเนี่ยค่อนข้างส่งเขาเรียกส่งแรงได้ถึงมือเราทำให้เราเนี่ย รู้ feeling ของการเข้าโค้งรู้ feeling ของ หน้ายางกำลังสัมผัสถนนอยู่เนี่ยว่ามีอาการเป็นอย่างไรระบบช่วงล่างด้านหน้าก็จะเป็น MacPherson Strut นะครับ สำหรับการสะเทือนด้านหลังก็จะเป็น Double Wishbone นะครับพร้อมเหล็กกันโคลง สำหรับระบบเบรกของ XV นะครับก็ดิส4ล้อดิสหน้ามีช่องระบายความร้อน feeling การเบรกเนี่ย เหยียบแล้วครับเหยียบลงไปเนี่ยแป้นเบรกจะรู้สึกตื้นตื้นคือเหยียบนิดนึงเนี่ยสามารถจะสัมผัสได้ถึงแรงเบรกที่มันต้านเท้าทันที สรุปก็คือว่าเบรกค่อนข้างไวแต่ว่าไวในที่นี้ไม่ถึงกับเบรกปุ๊บหัวทิ่มปั๊บนะครับคือไวเนี่ย แตะเพื่อรู้ว่ากำลังเบรกได้แล้วแต่ว่าเราต้องเพิ่มน้ำหนักเพื่อทำให้เบรกมากขึ้นเบรกน้อยขึ้นอีกทีเพราะนั้นจะไม่ต้องกลัวว่าเบรกแล้วไวจนถึงขั้นหัวทิ่ม ส่วนสมรรถนะเนี่ย ในช่วงอัตราเร่งเนี่ยการออกตัวเนี่ยจากศูนย์หรือจากจุดหยุดนิ่งเนี่ยยอมรับว่าถ้าเหยียบไปปุ๊บเนี่ยพุ่งทันทีเลยพุ่งถือว่าอัตราเร่งเนี่ยใช้ได้ สำหรับเครื่อง 2,000 แล้วก็ 150 แรงม้า น้ำหนักตัวประมาณ 1,400 เศษๆนะครับกิโลกรัมถือว่าใช้ได้ คือเทียบเท่ากับรถเครื่องยนต์ 2,000 ที่ระดับเดียวกันทั่วๆไป CVT เนี่ยครับส่วนใหญ่เนี่ย การเปลี่ยนอัตราทดจากการ kick down เยอะๆเนี่ยมันก็จะมีการหน่วงๆรอรอบสักเล็กน้อยเป็นธรรมดา เพราะว่าจะต้องมีการคำนวณน้ำหนักเท้าที่เรากดคันเร่งไปจากเซ็นเซอร์คันเร่ง คำนวณรอบเครื่องยนต์ณขณะนั้นและความเร็วด้วย เพราะฉะนั้นการที่มันจะสวิตช์จาก อัตราทดสูงมาอัตราทดต่ำเนี่ยมันก็ต้องคำนวณดูก่อนว่าความเร็วใดที่เหมาะสมกับช่วงของผู้เล่ช่วงไหน มันก็จะล็อกผู้เล่ให้ลงไปในตำแหน่งนั้นเท่านั้น เพราะฉะนั้น มันก็อาจจะช้านิดนึง แต่ถ้าความเร็วที่เปลี่ยนไม่แตกต่างมากนักเนี่ยมันก็จะตอบสนองได้ทันทีลองดูเร่ง ก็รอไม่นานเท่าไหร่นะครับ ขึ้นอยู่กับช่วงความเร็วว่าแตกต่างกันไหมเท่านั้นเองคือแตกต่างในที่นี้ก็หมายถึงว่า เร็วอยู่แล้วแล้วต้อง kick down หรือว่าขับที่ความเร็วต่ำและ kick down ลักษณะนี้ ในนี้ลูกเล่นอีกตัวหนึ่งที่เน้นความสปอร์ตของ XV ก็จะเป็นเกียร์นะครับโดยการผลักเกียร์มาที่ตำแหน่ง M หรือ manual นั่นเอง แล้วเราก็สามารถจะ เปลี่ยนเล่นๆได้ที่ตรงพวงมาลัย paddle shift ตรงนี้นี่เอง ลบอยู่ฝั่งซ้ายบวกอยู่ฝั่งขวา ทีนี้ ระบบเนี้ยผมจะลองทดสอบดูว่า มันจะมีการเปลี่ยนอัตราทดให้อัตโนมัติไหมในกรณีที่เราลืมผลักเกียร์ไปเป็นแบบอัตโนมัติ สมมติความเร็วเราต่ำมากแล้ว ตอนนี้ตำแหน่งอยู่ที่เกียร์ 6 ความเร็วลงมาที่สัก ลงมาที่ 70 มันเปลี่ยนเป็นเกียร์ 5 ให้โดยอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องพะวงว่า ลืมมาอยู่ผลักเกียร์มาที่โหมดนี้แล้วลืมเปลี่ยนกลับไปแล้วจะเร่งไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันจะเปลี่ยนให้อัตโนมัติ แต่ว่าถ้าเราลอง kick down ดูเนี่ย มันจะเปลี่ยนเกียร์ให้ไหม ไม่เปลี่ยน ตอนนี้คันเร่งจมมิดแล้วอยู่ที่เกียร์ 5 เพราะนั้น ต้องเอาเกียร์ลงเองนะครับ ได้ลองขับ Subaru XV คันนี้มาแล้วก็ความรู้สึกว่า ได้อารมณ์ของ Subaru สปอร์ตจริงๆ คือความเป็น racing อัตราเร่ง ในรุ่นนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่อง NA เพราะฉะนั้นอัตราเร่งก็คงไม่ได้ถึงขนาดสะใจเหมือนเครื่องเทอร์โบที่เป็นรุ่น WRX นะครับ แต่ว่าอัตราเร่งถ้าเทียบกับเครื่องยนต์ 2,000 รถไซส์ระดับนี้ถือว่าปรู๊ดปร๊าดเลยทีเดียวเชียว ช่วงรอบปลายเนี่ยขึ้นค่อนข้างเร็วจากระดับประมาณ 120 ขึ้นไปจนถึงประมาณ 100 แต่ 180 เนี่ยถือว่าขึ้นได้เร็ว ทำอัตราเร่งได้ค่อนข้างดี อัตราเร่งแซงเนี่ยก็เรียกว่าจัดจ้านทีเดียว ความกระชับพวงมาลัยก็ค่อนข้าง ฉับไวแน่น น้ำหนักอาจจะมากหน่อย ซึ่งเวลาวิ่งทางไกลเนี่ยรู้สึกว่าทำให้มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นกว่าน้ำหนักของพวงมาลัยที่เป็นระบบไฟฟ้า พวงมาลัยจะมีความหนืดเล็กน้อย แต่หนืดในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าหนักครับ คือหนืดเฉยๆนะฮะ ส่วนทัศนวิสัยนะครับของ Subaru XV เนี่ยด้านหน้าเนี่ยโปร่งมาก เสาทั้ง 6 เสาของตัวรถเนี่ยเสา A เสา B เสา C เนี่ยโปร่ง คือเรียกได้ว่าทัศนวิสัยเนี่ยเหมือนพวกรถ SUV นั่นแหละครับ สูงโปร่งมองง่าย เบาะนั่งสบายกระชับ สำหรับราคา 1,198,000 ในตัว STi ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้แพงจนเกินความจำเป็น เพราะว่าด้วยเทคโนโลยีของเครื่องยนต์ แล้วก็เทคโนโลยีของเกียร์นะครับมันเลยทำให้มีความสมดุลกับราคาแล้ว แล้วก็มีชุดแต่งที่บวกขึ้นมาด้วยนะฮะ แล้วก็ตัวจอตัวระบบความบันเทิงทั้งหลายแหล่เนี่ยถือว่าครบสมบูรณ์แล้วไม่ต้องไปติดเพิ่มระบบเสียงระบบลำโพงใช้ได้เลย ที่สำคัญเนี่ย Subaru เขาจะเน้นอารมณ์สปอร์ต เพราะฉะนั้นระบบขับเคลื่อน4ล้อของเขาเนี่ย นับได้ว่าเป็นสุดยอดของรถยนต์ยืนยันว่า Subaru XV ขับเคลื่อน4ล้อเกาะถนนมาก